แอป Shopee รับของขวัญฟรีไม่มีค่าส่ง เลือกหนึ่งชิ้นสำหรับคำสั่งซื้อครั้งแรก อันนี้เลือกเป็น Eloop E สามสิบ Power Bank หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้แอป Shopee แต่แอป Shopee อันนี้ฉัน แต่ฉัน ดูชื่อ ชื่อผู้ใช้ NaBua Jina ทีนี้ก็มาดูแจ้งเตือน แจ้งเตือน แต่แจ้งเตือน นี่ก็โปรโมชั่นจาก Shopee แต่ก็สิทธิพิเศษครั้งแรกใกล้หมด แจ้งเตือนมา แต่เนี่ยสไลด์เลื่อน ของขวัญฟรีไม่มีค่าส่ง เลือก เลือกรับฟรีหนึ่งชิ้นสำหรับคำสั่งซื้อครั้งแรกเท่านั้น เนี่ยซื้อครั้งแรก ผ่านแอป นี่ก็มันก็เป็นของให้เลือก อันนี้จะเลือกเป็น Eloop E สามสิบ Power Bank หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท อันนี้แตะเข้าไปดูก็ลูกค้าใหม่เท่านั้น Eloop E สามสิบ Power Bank สามสิบ อันนี้ก็ศูนย์บาท มันร้อยเก้าสิบเก้าเป็นศูนย์บาท มันมีสองสีอ่ะ อันนี้เขาก็คะคะสี มันไม่ได้ให้เลือกอ่ะ อันนี้ก็สไลด์เลื่อนขึ้นมาดำเนินการโดย Shopee เตรียม เตรียมส่งนานกว่าปกติ ผู้ขายจะส่ง จะส่งภายในเจ็ดวัน มันจะนานกว่าปกติอ่ะ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่งราคาศูนย์บาท การันตีโดย Shopee นี่ไง Welcome รายการ รายละเอียด เนี่ยรายละเอียด คลัง ก็ขนาดความจุของส่งจากจังหวัดสมุทรปราการ ก็เพิ่มเติมมาละอันนี้เรามาแตะ แตะซื้อสินค้า แตะซื้อสินค้า นี่ขึ้นเลย เตรียมเตรียมส่งนำกับปกติ จำนวนหนึ่ง เป็นหนึ่งจำนวนหนึ่ง นี่ก็ ซื้อสินค้าแตะ ครั้งแรกนะที่สั่งผ่านแอป Shopee นี่ก็ที่อยู่สำหรับจัดส่ง ชื่อเราอะเจ้าว่าจีนากวนอันนี้ก็เบอร์โทรศัพท์ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็บ้านเลขที่สิบห้าสามสาม หนึ่งหกอะไรเนี่ย ที่เรา กรอกไว้ นี่ก็ดำเนินการใน Shopee Eloop E สามสิบ Power Bank ศูนย์บาท นี้ เลื่อนมาอันนี้ก็ Standard Delivery ส่งธรรมดาภายในประเทศกรุณาเลือก ช่วงเวลาที่ กรุณาเลือกเวลาที่จัดส่งที่ต้องการนี่เราก็แตะอย่างเงี้ย แตะเข้าไปเลย แตะเข้าไปเลือก เลือกอะไรก็จะส่ง ช่วงช่วงเวลาที่สะดวกรับสินค้า มันมีทุกช่วงเวลากับในทางการ เราก็เลือก อันเนี้ย ทุกช่วงเวลาเราก็แตะ เราก็มายืนยัน ยืนยัน นี่ก็ การจัดส่งที่รับรองโดย Shopee การจัดส่งรับรอง Standard จะรับสินค้าภายในวันที่ สิบห้าถึงสิบหก ธันวาคม เรา รับรองการเก็บเงินปลายทาง อันนี้ก็ ช่วงเวลาที่สะดวกรับทุกช่วงเวลา แล้วเราก็มา ยืนยัน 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 มันก็เลือกแล้ว นี่ Standard ส่งธรรมดา ในประเทศจะรับวันที่ สิบห้าถึงสิบหก นี่เราก็มาเลื่อน คำสั่งซื้อหนึ่งชิ้นศูนย์บาทหนึ่งชิ้นศูนย์บาท ก็ จะส่ง การฟรี จะสั่งอ๋อไม่สามารถ วิธีชำระเงิน Shopee Pay Shopee Pay แล้วก็แล้วการสั่งซื้อศูนย์ การจัดส่งศูนย์ ยอดชำระทั้งหมดศูนย์ นี่ก็ ยอดชำระเงินทั้งหมดศูนย์ส่งสินค้า แตะ สั่งสินค้าแตะสั่งสินค้า ยืนยันตัวตน เลื่อนปุ่มสีส้มเพื่อขยับตัวต่อให้ทับกัน ยืนยันตัวตนเลื่อนปุ่มสีส้ม ก็ขยับตัวต่อให้ทับกัน กรุณาลองอีกครั้ง ยืนยันตัวตนหลายครั้ง กรุณาลองอีกครั้ง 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 ยืนยันตัวตน กรุณาลองอีกครั้ง ยืนยันตัวตน คำสั่งซื้อสำเร็จ เราจะแจ้งให้ผู้ขายทราบถึงคำสั่งซื้อของคุณ โอเค กลับไปหน้าแรก ไปหน้าการซื้อของฉัน ไปหน้าการซื้อของฉันนะ ไปหน้าการซื้อของฉัน โอเค การซื้อของฉัน ที่ต้องจัดส่ง ที่ต้องจัดส่ง โอเค Eloop E สามสิบ power bank เก้าสิบศูนย์ ซื้อ หนึ่งชิ้น โอเค เสร็จเรียบร้อย แอป Shopee รับของขวัญฟรีไม่มีค่าส่ง เลือกหนึ่งชิ้นสำหรับคำสั่งซื้อครั้งแรก อันนี้เลือกเป็น Eloop E สามสิบ power bank แล้วก็สิบเก้าบาท ฟรี โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเขามาส่งถ่ายแชร์อีกทีหนึ่ง ที่สิบห้าถึงสิบหกธันวา โอเค โอเคดี